สวัสดีค่ะ พี่นี เมียฝรั่ง NSP Channel เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลาจ้ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลานิลจ้ะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบ แจ่วบักพริกดิบพี่น้องค่ะ เปรี้ยวๆ ยั่วๆ จ้ะพี่น้อง ก็มีลูกนึ่งมะเขือจ้ะพี่น้อง นึ่งมะเขือ มันม่วง มันญี่ปุ่น ภาษาเพิ่นว่า กระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้อง ผักปัง อย่างละเล็กอย่างละหน่อยพี่น้อง ผักบุ้งค่ะพี่น้องค่ะ ผักบุ้งลวก สิบ่เอาผักตลาดมากินปานใดจ้ะพี่น้อง หลีกเลี่ยงจ้ะพี่น้องค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารตลาดจ้ะพี่น้องค่ะ ไม่ใช่อาหารตลาด ผักตลาดพี่น้องนะคะ วันนี้ใส่ชุดลายดอกไม้จ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ นึ่งปลา นึ่งปลาธรรมชาติ บ่แม่นปลากระชังเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาเขาหามาธรรมชาติแหมจ้ะ อย่าใส่อารมณ์เด้อลูก ลูกหมาแหม กระเจี๊ยบเขียวนี่มีประโยชน์จ้ะพี่น้อง นึ่งสุกโพดพี่น้อง นึ่งสุกโพด เดี๋ยวปล่อยหมาก่อนเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ หมามันใส่อารมณ์เห็นเฮากินข้าวไหมพี่น้องคะ หมามันใส่อารมณ์เห็นเฮากินข้าว แซ่บ แจ่วเปรี้ยวๆ กินกับนึ่งปลาจ้ะพี่น้องค่ะ สิเว้าเรื่องอัน สิเว้าเรื่องอัน การทำงานอยู่สวิสจ้ะพี่น้องค่ะ เขามีประกันสังคมจ้ะ พวกกันคนสวิสที่เขาทำงาน ประกันสังคมที่ดีมากๆเลยพี่น้องค่ะ เพราะอันเกิดกับพี่ มันเกิดกับอันชีวิตของพี่นี่แหละ พี่นี่เลยฮู้ พี่นี่ทำงานไป ทำงานไป ทำงานไป จ้ะพี่น้อง เฮา มื้อใดเฮาตกงาน ประกันสังคมเขาก็สิซ่อยเหลือจ้ะพี่น้องคะ ประกันกรมแรงงานน่ะแหมจ้ะ เขาสิมีการช่วยเหลือคนนั่น คนตกงานในเมืองนอก แต่เมืองไทยบ่ฮู้จ้ะ เพราะว่าพี่นี่บ่เคยทำงานอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอกถ้าตกงานปุ๊บ เขาสิซ่อย เขาสิซ่อยแบบว่า เขาสิให้อันระยะเวลา 2 ปี ที่ให้อันเฮามีโอกาสหางานทำใหม่น่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาก็จ่ายเงิน จ่าย 80% ของอัตราเงินเดือนที่เฮาได้น่ะจ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้จ้ะ พี่นี่ทำงานไปแน่ พี่นี่ตกงานนำไหมจ้ะ เขาก็สิให้เงิน 80% นี่ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับคนไทยจ้ะพี่น้อง แต่ว่า ผู้ตกงานแหมจ้ะพี่น้อง คือพี่นี่ตกงานจั่งซี้ พี่นี่ต้องไปหางานทำเด้จ้ะ เขาสิให้เอกสารไปหางานทำจ้ะพี่น้องคะ เอกสารแต่ละเดือน ปีหนึ่งก็มี 12 เดือน แม่นบ่พี่น้อง ให้เฮาไปหา ให้เฮาไปหางานทำ คือหมายความว่า เขาสิขอสแตมป์ของนายจ้าง เฮาสิถือใบที่ทางการเพิ่น ทางกรมแรงงานเพิ่นให้แหมจ้ะ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮาก็ไปหางานทำ หมายความว่าไปหาร้านอาหาร หรือไปหาหม่องที่เป็นนั่นบ้านของคนจั่งซี้ หรือร้านกาแฟจั่งซี้นะจ้ะ ว่าเฮานี่มาขอสมัครงาน แล้วสมมุติว่าถ้าเขาบ่ต้องการ ถ้าเขาว่าเขามีคนแล้วจั่งซี้ เขาสิบ่สามารถหลีกเลี่ยงในการสแตมป์ให้เฮาได้จ้ะ เฮาไปถามแล้วเขาต้องให้สแตมป์เฮาจ้ะ เขาก็สแตมป์ที่ใบกรมแรงงานจัดมาให้จ้ะพี่น้องคะ ให้ได้ประมาณ ไปหาประมาณ 5 หรือ 6 สแตมป์ต่อเดือน แล้วก็เฮาก็สิได้เงินเดือน เขาก็สิหมายความว่าเฮาไปหางานทำแล้วจ้ะ ก็ได้ 5 สแตมป์ 6 สแตมป์จ้ะพี่น้อง แล้วก็ไป เฮาก็ไปกรมแรงงาน เฮาก็ยื่นให้เขา เฮาก็ยื่นให้เขา เขาก็ตรวจสอบจ้ะพี่น้อง ตรวจสอบว่า มีสแตมป์เท่าใดเท่าใด สามารถสิได้เงินเดือนคนว่างงานไหมจ้ะ เขาสิให้เงินเดือนคนว่างงาน ต่อเดือน 80 เปอร์เซ็นต์ของแต่ละเดือนที่เราได้ แต่ละเดือนที่เราได้ปกติจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่มีงานทำล่ะ เฮาก็หาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ ตามที่คือสแตมป์เนี่ยจ้ะ สแตมป์ 5 สแตมป์ 6 สแตมป์ที่ในเอกสารที่เขาให้ ถ้าเฮาบ่ได้งานทำอีหลี เขาสิส่งให้เฮาไปเรียนจ้ะพี่น้องคะ เรียนเอาใบ อยู่สวิสจ้ะพี่น้องคะ ไปเรียนเอาใบ เอาใบผ่านงาน เฮาก็สิได้หางานง่ายเพิ่ม ง่ายขึ้น มากขึ้นจ้ะพี่น้องคะ แต่ว่าพี่นี่บ่ทันให้เขาเรียน บ่ทันให้เขาพาไปเรียนนั่น ใบประกอบวิชาชีพหรอกจ้ะ พี่นี่หาได้ก่อน <laughs> เพราะว่าพี่นี่เป็นคนนั่นเต็มร้อยนะจ๊ะ ใจเต็มร้อย ใจเต็มร้อย เวลาสมมุติว่าเฮาไปขอสมัครงานนำเขาจั่งซี้ เขาสิลองงานเฮาเด้จ้ะพี่น้อง คือว่าไปร้านอาหารจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง เขาสิให้ลองงาน ถ้าเฮาไปสมัครนำเขา หมายความว่าไปหาสแตมป์ที่ว่า สแตมป์ 5 สแตมป์ 6 สแตมป์นั่นแหมจ้ะ ที่กรมแรงงานเขาให้มา ถ้าสมมุติว่าเขาสิให้เฮา เขาหาคนงานจั่งซี้ เฮาก็ได้ไปทดลอง ไปทดลองอยู่ร้านอาหารจ้ะพี่น้องคะ พี่นี่ได้ไปทดลองร้านอาหาร ทดลองมื้อหนึ่ง ทดลองสองมื้อ ทดลองสามมื้อ เขาเลยเอารับเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพี่นี่เป็นคนนั่นจริงจัง จริงจังในชีวิต บัดนี้พี่นี่ก็เลยถามเจ้าของร้านอาหาร ที่พี่นี่สมัครได้ เขาให้ลองงานไหมจ๊ะ เธอสิเอาฉันบ่ เธอสิให้ฉันทำต่อไปหรือจั่งใด หรือเธอสิให้ฉันฝึกงานจั่งซี้ตลอดไปนะ พี่นี่ถามเขา เพื่อความมั่นใจ บัดนี้เขาเลยว่า ถ้าฉันบ่รับเธอ เธอบ่ได้อยู่ถึงป่านนี้ดอก ว่าซั่น เขาว่าจั่งซี้ ว่าให้แม่น้องขวัญว่า ว่าให้พี่นี่ว่า พี่นี่ก็เลยได้ทำงานร้านอาหารฝรั่ง เป็นผู้ซอยกุ๊กจ้ะพี่น้อง แต่เขารับบ่ลงภาษีหลายไหมจ๊ะ นี่ล่ะ การตกงานอยู่เมืองนอก อยู่สวิสจ้ะพี่น้อง พี่นี่ได้หางานทำบ่โดน ได้ถิ่มว่างงานมาอยู่เมืองไทยเซย ได้สิได้เงินเดือนอีกต่อไปอยู่พี่น้องค่ะ พี่นี่อะ แฟนน่ะอยากมาอยู่เมืองไทยแฮง ก็เลยถิ่มสถานการณ์คนว่างงาน <laughs> ปลาแซ่บพี่น้องค่ะ เหมือนปลากระชังพี่น้อง พี่นี่นี่สิเอียบตั้งแต่อันใส่เกลือเด้จ้ะพี่น้อง นึ่งสุกโพด หมากกระเจี๊ยบ มีประโยชน์คักพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดสิกินก็กินเลยจ้ะ ประโยชน์เพียบเลยนี่ ดอกกระเจี๊ยบ หมากกระเจี๊ยบเขียวนี่จ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่า ภาษาวันละคำเด้อพี่น้องค่ะ พี่นี่สิบอก กระเจี๊ยบนี่จ้ะพี่น้องค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเขาว่า กอมโบ กอมโบ กระเจี๊ยบเขาเอิ้นกอมโบ พี่นี่ก็กินบ่เป็นดอกจ้ะ แต่ว่าแฟนเพิ่นไปหาหมอ หมออยู่สวิสเด้อจ้ะ เขาว่า กระเจี๊ยบเขียวนี่ มีประโยชน์มหาศาล พี่นี่ก็เลยกิน ต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็งหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นยา เป็นยาระบาย ต้านมะเร็งลำไส้ เพราะมันทำความสะอาดกระเพาะอาหารเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าส่วนมากพี่นี่สิบ่กินผักตลาดเด้อจ้ะ เบิ่งดีๆ เด้อจ้ะ นึ่งปลาหลายๆ ตัวไว้ไถ่แมวนำจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้ไว้แมว แมวขังจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ขังไว้ในตะกร้าเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> มันมาวุ่นวายเวลาพี่นี่ทำคลิป มันม่วง ผักสีม่วงมีประโยชน์มากเลยจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ได้กินหลายดอก ปล่อยหมาน้อยจ้ะพี่น้องค่ะ ปล่อยหมาน้อย ถ้าสมมติว่าขังมันเสียนี่โพด แก้วเบิดแล้วนะพี่น้อง พี่นี่ไปเอาแก้วในตู้แข็งมากันเด้อค่ะ สกปรกอีกแล้วลูก สกปรกอีกแล้วใช่ไหมลูกหล่ะ แจ่วนี่ส่วนมากนี่ พี่นีจะตำไว้เป็นกิโลเด้อจ้ะพี่น้องคะ พี่นีสิใช้ชีวิตอยู่ขนาดอยู่เมืองไทย พี่นีก็สิใช้ชีวิตแบบเมืองนอกจ้ะพี่น้อง พี่นีก็สิตำไว้เทื่อละกิโล หรือเทื่อละบ่ถึงกิโลก็ว่ากันไป ตำไว้แล้วก็แพ็คใส่ตู้แข็งไว้พี่น้อง อยากกินยามใดก็ได้ บ่ต้องมาตำ บ่ต้องมาจี่พริก บ่ต้องมานั่นมานี่ อยากกินป่นปลา เฮาก็ละเอาแจ่วออกมา เฮาต้มแต่ปลา แจ่วก็มีแล้วจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำก็บอกไปแล้วนะคะ กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวคือก้มโบ ก้มโบ พี่น้องคะ ยุงหลายหลายบ้านพี่นี่ ชีวิตในต่างแดนเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ใช้ชีวิตอยู่ 20 ปี ถ้าเลือกได้นะ พี่นี่สิบ่กลับมาอยู่เมืองไทย แต่กี้ว่า แต่กี้นี่สิบ่อยากกันมาอยู่เมืองไทยเด้อจ้ะ ลูกเต้าอยู่พุ้นเบิดแหมจ้ะ บัดนี้มันได้หันเหมาเมืองไทยจ้ะพี่น้องคะ ได้แฟนใหม่ แฟนเพิ่นมักเมืองไทยหลาย เพิ่นเลยบอกว่าให้มาสร้างบ้านอยู่พี้ ก็เลยได้อยู่พี้จ้ะพี่น้อง ก็เลยได้หันเหมาอยู่เมืองไทย อยู่ไสก็ดีเบิดละจ้ะตอนนี้ อยู่ไสก็ดีเบิด ว่าแต่เฮาทำโตดีพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้ะ มีความสุขในการใช้ชีวิตแต่ละวันพี่น้องคะ อย่าซีเรียส มักอิหยังก็เฮ็ดไป เฮามักร้องเพลงเฮาก็ร้องไป เฮามักออกกำลังกายเฮาก็ออกไปพี่น้อง บ่ต้องให้มันค้างคาในชาตินี้ ให้มันเล่นแบบใจเฮามักเลย ให้เฮาเฮ็ดที่ใจเฮามักพี่น้อง บ่มีไผเฮ็ดให้เฮาได้ดอก ให้มีความสุขตัวของเฮาเองจ้ะพี่น้อง ตัวของเราเอง ที่ทำให้เรามีความสุขจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บ กินข้าวกับนึ่งปลาเป็นเมนูที่กินได้ที่เป็นปลาจ้ะพี่น้อง แต่ใส่ปิ้งเกลือปิ้งหยังบ่แซ่บจ้ะพี่น้อง ป่นปลาก็แซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ กินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ พี่นีสิบ่เฮ็ดคลิปยาว พี่นีสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ จ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อการบ่ให้เกิดการเบื่อหน่ายในการรับชมแม่นจ้ะพี่น้อง ข้าวติดมือพี่น้อง โอเคนะคะ แม่นะ พี่นี เมียฝรั่ง เมียฝรั่ง NSP Channel นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าจะทำให้พี่นีมีความสุขในการหาคลิปใหม่ๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมจ้ะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นครอบครัวของพี่นี เมียฝรั่ง NSP Channel เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ